ถึงเวลาหรือยังครับที่เราควรจะมีอาชีพที่ 2 กันได้แล้ว เอาละครับ วันนี้เรามาคุยกันเนาะว่าอาชีพที่ 2 มันสำคัญขนาดไหนและมันจำเป็นไหมในยุคนี้นะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ผู้ประกอบการนะสำหรับผู้ประกอบการในเมืองไทยนะครับ หลายๆ คนนะครับ หลาย ๆ เจ้า หลาย ๆ บริษัทรวมทั้งผู้ผลิตในเมืองไทยด้วยนะครับ ต่างทยอยนะครับปิดตัวลงไปบ้างนะครับ แล้วก็การค้าการขายเดี๋ยวนี้การทำกำไรเนี่ยค่อนยากนะครับทำราคาได้ยากมาก เพราะว่าเจอสภาวะการแข่งขันจากต่างประเทศที่เข้ามาบุกในประเทศไทยของเรานะครับ มันก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มถดถอยลงไปลงไปลงไป เพราะว่าไม่สามารถแข่งขันในเรื่องราคาได้ เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่อยู่ในไทยครับ ผมบอกเลยตอนนี้คุณควรจะหาอาชีพเพิ่มนะครับ ถ้าคุณมีทุนคุณก็ดูเอาครับว่าคุณจะลงทุนในสาขาอาชีพอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ก็อย่าให้มากเกินไปด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับ หรือกลุ่มคนที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชน หรือว่าข้าราชการนะครับ ทั้งสองกลุ่มนี้ก็จะเป็นบุคคลที่มีเวลาวันหยุดเนาะอย่างเช่นอาจจะหยุดเสาร์และอาทิตย์อย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณมีเวลาแบบนี้ผมแนะนำว่าน่าจะทำอาชีพเพิ่มนะครับ สักอาชีพหนึ่งหรือ 2 อาชีพก็ได้ครับ แล้วแต่คุณสะดวกเพิ่มขึ้นมาครับ เพื่อ support นะครับในระยะยาวๆ เพราะฉะนั้นณวันนี้อาชีพเดียวไม่พอแล้วครับอย่างกลุ่มคนตรงนี้ก็อาจจะไปเปิดร้านในตลาดนัดนะครับ ก็ได้อันนี้ง่ายๆนะครับ เป็น basic ทั่วๆไปที่ทำกัน หรือใครมีทุนหน่อยอาจจะไปจับจองสถานที่ต่างๆนะครับตามหัวเมืองไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ลงทุนทำร้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูเอานะครับ ก็ทำได้ หรือคุณจะทำสินค้าขึ้นมาสักตัวหนึ่งแล้วผ่านขายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเงี้ยครับที่เป็น Delivery อะครับตรงนั้นก็ได้เช่นกัน คุณก็เลือกเอาขอให้มีอาชีพที่2เถอะอะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมมีอีกหนึ่งสาขาอาชีพนะครับที่อยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นชินอยู่แล้ว อาจจะรู้จักอยู่แล้ว แต่บางคนไม่เข้าใจนะครับ คือรู้จักแต่ไม่ได้รู้จริง ไม่ได้ศึกษา แล้วก็ไม่ได้เข้าใจมันจริง ๆ นะครับ ก็ทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยมันเติบโตแบบถูกจำกัดเอาไว้นะครับ ซึ่งผมเคยเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดแบบนั้นนะครับ ว่าในธุรกิจแบบนี้เป็นธุรกิจที่มันทำไม่ได้จริง มันไม่มั่นคง มันเป็นไปไม่ได้ ผมเคยเชื่อแบบนี้มาก่อนนะครับ แต่สิ่งที่ผมเชื่อในข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลที่ผมไม่ได้พิสูจน์ความเป็นจริง แต่มันเป็นข้อมูลที่ฟังตามๆกันมานึกออกไหมครับ เป็นข้อมูลที่ฟังตามๆกันมา ผมก็ฟังคนอื่นมา มันก็เลยมีต่อมเอะใจว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันไม่ดีจริงๆหรอ มันใช่ใช่ไหมมันใช่เพราะเราฟังเขามาหรือว่ามันใช่เพราะเราศึกษาค้นคว้า ทำความเข้าใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่ สรุปก็คือเราฟังตามๆกันมาผมก็เลยเอาตัวเองเข้าไปศึกษา เมื่อมีโอกาสได้รู้จักอุตสาหกรรมนี้ก็เข้าไปศึกษาอยากรู้ครับ อยากรู้ว่าความเป็นจริงอ่ะมันเป็นยังไงเนื้อในแท้ๆของธุรกิจมันเป็นยังไง ก็ไปศึกษาไปเรียนรู้ครับแล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้ทำความเข้าใจจริงๆว่าในอุตสาหกรรมเนี้ยครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาสร้าง ผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แล้วหาผู้บริโภคที่เป็นผู้บริโภคที่พึงพอใจในผลิตภัณฑ์ของเขา แล้วเขาสร้างโอกาสนะครับสร้างโอกาสให้กับผู้บริโภค ที่พึงพอใจในสินค้าเนี่ยได้สร้างโอกาสสร้างรายได้ นี่คือสิ่งที่อุตสาหกรรมนี้ เขาทำกัน นะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ผมก้าวเข้าไปแล้วผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วผมรู้สึกประทับใจผม พอใจในสินค้านะครับ เขาก็เปิดโอกาสให้เราครับสามารถสร้างรายได้จากอาชีพนี้ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างกับอาชีพในปัจจุบันนะครับที่หลายๆคนเนี่ยครับไปซื้อสินค้ามารีวิวถูกไหมครับแล้วก็ ไปอะไรครับ ไปวางจำหน่ายถูกไหมครับไปเป็นนายหน้าในการจำหน่ายสินค้าให้เขาเห็นไหมครับไม่ได้แตกต่างกันครับ เนี่ยครับนี่คืออุตสาหกรรมหนึ่งนะครับที่มันสามารถ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นสร้างรายได้ที่มากขึ้นให้กับทุกๆคนได้นะครับแค่คุณมีวินัยนะครับเรียนรู้นะครับลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะสิ่งที่คุณกำลังทำคือคุณกำลังสร้างเครือข่ายผู้บริโภค ทุกวันนี้สินค้าทุกแบรนด์ครับสร้างเครือข่ายผู้บริโภคทั้งนั้นครับ ไม่มีแบรนด์ไหนหรอกครับไม่อยากได้ผู้บริโภคกลับมาซื้อซ้ำไม่มีครับในอุตสาหกรรมที่ผมศึกษานี่ก็เช่นเดียวกันครับ ทำโครงสร้างเดียวกันครับแต่เพียงแต่ว่าแตกต่างตรงที่ว่าเขามี ช่องทางในเรื่องของการแบ่งปัน นะครับแล้วก็ช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับคุณด้วย เขาแบ่งปันให้คุณด้วยในการที่คุณจะสร้างรายได้ด้วยการที่คุณเป็นประชาสัมพันธ์ให้เขา เนี่ยมันคือความแตกต่างแต่จริงๆทุกๆธุรกิจบนโลกใบนี้ครับล้วนแล้วแต่สร้างเครือข่ายผู้บริโภคนั้นเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องเก่าแต่เรายังไม่เข้าใจจริงๆหรือบางทีเราไม่รู้ด้วยเราตกเป็นเครือข่ายของใครบ้าง ในโลกปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมมองว่านี่เป็นหนึ่งอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมเครือข่ายผู้บริโภคนะครับเป็นหนึ่งอุตสาหกรรมที่สามารถทำให้เรานะครับ สร้างโอกาสสร้างรายได้คนไม่มีเงิน ไม่มีโอกาส นี่คือช่องทางที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคนที่มีความรู้มีโอกาส มีเขาเรียกอะไรมีเงินมากแล้วอ่ะ ถ้าเขาศึกษาในอุตสาหกรรมนี้ครับ เขาก็สามารถสร้างรายได้ที่มากขึ้นได้ เช่นกัน แล้วผมก็เห็นมาเยอะด้วยหลายคนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ เป็นอุตสาหกรรมอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจที่จะเป็นอาชีพที่2ให้กับหลาย ๆ ท่าน ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด แต่อย่าเพิ่งคัดค้านไปศึกษา เอาให้รู้จริงนะครับ อย่าแค่รู้จัก ถ้าคุณรู้จริง คุณจะเข้าใจว่าอุตสาหกรรมนี้ มันเป็นอุตสาหกรรมที่น่าส่งเสริมมากๆครับ